ผู้ชี้ชวนวิงวอน ภิกษุทั้งหลาย กิจอันใดที่ศาสดาผู้เอ็นดูแสวงหาประโยชน์เกื้อกูล อาศัยความเอ็นดูแล้ว จะพึงทำแก่สาวกทั้งหลาย กิจอันนั้นเราได้ทำแล้วแก่พวกเธอทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย นั่นโคนไม้ทั้งหลาย นั่นเรือนว่างทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจงเพียรเผากิเลส อย่าได้ประมาท พวกเธอทั้งหลายอย่าได้เป็นผู้ที่ต้องร้อนใจในภายหลังเลย นี้แหละเป็นวาจาเครื่องพร่ำสอนพวกเธอทั้งหลายของเรา คุ้มทรัพย์จากพระโอษฐ์หมวดที่14ว่าด้วยการไม่เป็นทาสตัณหา 1. ผู้เห็นแก่ธรรม 2. ข้าวของชาวเมืองไม่เสียเปล่า 3. คุ้มค่าข้าวสุก 4. เนื้อที่ไม่ติดบ่วงนายพราน 5. ผู้ไม่ถูกล่าม 6. มิตรภิกขุ 7. ไม่เป็นโรคชอบเที่ยวเรื่อยเปื่อย คุ้มทรัพย์จากพระโอษฐ์หมวดที่14ว่าด้วยการไม่เป็นทาสตัณหา ปฏิปักขนัยของหมวด5อันว่าด้วยการเป็นทาสตัณหา ผู้เห็นแก่ธรรม ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุบริษัทมีสองชนิด สองชนิดอะไรบ้างเล่า สองชนิดคือ ภิกษุบริษัทที่หนักในอามิตร ไม่หนักในพระสัทธรรมหนึ่ง ภิกษุบริษัทที่หนักในพระสัทธรรมไม่หนักในอามิตรหนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุบริษัทที่หนักในพระสัทธรรม ไม่หนักในอามิตรเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ในกรณีนี้ ภิกษุเหล่าใดเมื่อกล่าวยกยอกันเอง ต่อหน้าคฤหัสถ์ผู้ครองเรือนว่า ภิกษุรูปโน้นเป็นอริยบุคคล ชนิดอุภโตภาควิมุตติ รูปโน้นเป็นอริยบุคคล ชนิดปัญญาวิมุตติ รูปโน้นเป็นอริยบุคคล ชนิดกายสักขี รูปโน้นเป็นอริยบุคคล ชนิดทิฏฐิปัตตะ รูปโน้นเป็นอริยบุคคลชนิดสัทธาวิมุตติ รูปโน้นเป็นอริยบุคคลชนิดธรรมานุสารี รูปโน้นเป็นอริยบุคคลชนิดสัทธานุสารี รูปโน้นมีศีลมีการเป็นอยู่งดงาม และรูปโน้นทุศีลมีการเป็นอยู่เลวทราม ดังนี้เป็นต้น ภิกษุเหล่านั้นย่อมได้ลาภเพราะการไม่กล่าวยกยอกันนั้นเป็นเหตุ ครั้นได้ลาภแล้ว ภิกษุพวกนั้นก็ไม่ติดอกติดใจในรสแห่งลาภไม่สยบไม่เมาหมก มองเห็นส่วนที่เป็นโทษเป็นผู้รู้แจ่มแจ้งในอุบายเป็นเครื่องออกไปจากทุกข์บริโภคลาภนั้นอยู่ ภิกษุทั้งหลายภิกษุบริษัทอย่างนี้แลเราเรียกว่า บริษัทที่หนักในพระสัทธรรมไม่หนักในอามิส ข้าวของชาวเมืองไม่เสียเปล่า ภิกษุทั้งหลายถ้าหากภิกษุกระทำในใจซึ่งเมตตาจิตเป็นต้นแม้สักว่าชั่วลัดนิ้วมือเดียว ภิกษุทั้งหลายภิกษุนี้เราเรียกว่าผู้เป็นอยู่ไม่ห่างจากฌานการเผากิเลสเป็นผู้ทำตามคำสั่งสอนของพระศาสดาเป็นผู้ทำการสนองโอวาทย่อมฉันข้าวของชาวเมืองไม่เสียเปล่าจะกล่าวทำไมเล่าถึงผู้ที่กระทำในใจซึ่งเมตตาจิตนั้นได้มาก คุ้มค่าเข้าสุข ภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้เข้าไปอาศัยหมู่บ้านหรือนิคมแห่งใดแห่งหนึ่งอยู่ คหบดีหรือบุตรคหบดีก็ตามเข้าไปหาภิกษุนั้นแล้ว นิมนต์ฉันอาหารในวันรุ่งขึ้น ภิกษุทั้งหลายภิกษุนี้มีความหวังในอาหารนั้นก็รับนิมนต์ครั้นราตรีล่วงไปถึงเวลาเช้าเธอครองจีวรถือบาตรเข้าไปสู่เรือนของข้าบดีหรือบุตรข้าบดีผู้นิมนต์ ถึงแล้วก็นั่งบนอาสนะที่เขาจัดไว้ ข้าบดีหรือบุตรข้าบดีได้เลี้ยงดูเธอนั้นด้วยของเคี้ยวของฉันอันประณีตด้วยตนเองให้อิ่มหนำจนเธอบอกห้าม เธอไม่นึกชมในใจทำนองนี้ว่า วิเศษจริงข้าบดีหรือบุตรข้าบดีนี้เลี้ยงเราด้วยของเคี้ยวของฉันอันประณีตด้วยตนเองแล้วให้อิ่มหนำจนเราต้องบอกห้ามดังนี้แล้ว ภิกษุนั้นก็ไม่นึกหวังต่อไปอีกว่า โอหนอแม้วันต่อต่อไปข้าบดีหรือบุตรข้าบดีพึงเลี้ยงเราด้วยของเคี้ยวของฉันอันประณีตด้วยตนเองให้อิ่มหนำจนต้องบอกห้ามอย่างนี้อีกเถิดดังนี้ เธอนั้นไม่ติดอกติดใจในรสแห่งอาหารไม่สยบไม่เมาหมก มองเห็นส่วนที่เป็นโทษเป็นผู้รู้แจ่มแจ้งในอุบายเป็นเครื่องออกไปจากทุกข์บริโภคอาหารนั้นอยู่ เธอนั้นย่อมครุ่นคิดอยู่ด้วยความครุ่นคิดในทางออกจากกามบ้าง ครุ่นคิดอยู่ด้วยความครุ่นคิดในทางไม่เครียดแค้นบ้าง ครุ่นคิดอยู่ด้วยความครุ่นคิดในทางไม่ทำให้ผู้อื่นลำบากโดยไม่รู้สึกตัวบ้างณที่นั่งฉันนั่นเองภิกษุทั้งหลายเรากล่าวว่าทานที่ถวายแก่ภิกษุเช่นนี้มีผลใหญ่เพราะเหตุไรเพราะเหตุว่าภิกษุนี้เป็นผู้ไม่มัวเมาแล เนื้อที่ไม่ติดบ่วงนายพราน ภิกษุทั้งหลายสมณะหรือพราหมณ์พวกใดพวกหนึ่งไม่ติดใจไม่สยบอยู่ไม่เมาหมกอยู่ในกามคุณห้าเหล่านี้แล้ว มองเห็นส่วนที่เป็นโทษอยู่เป็นผู้รู้แจ่มแจ้งในอุบายเป็นเครื่องออกไปจากทุกข์บริโภคกามคุณทั้งห้านั้นอยู่ สมณะหรือพราหมณ์พวกนั้นอันคนทั้งหลายเพึงเข้าใจได้อย่างนี้ว่าเป็นผู้ไม่ถึงความพินาศย่อยยับไม่ต้องทำตามประสงค์ของมารผู้ใจบาปแต่อย่างใด ดังนี้ ภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนเนื้อป่าตัวที่ไม่ติดบ่วงแม้นอนจมอยู่ในกองบ่วงในลักษณะที่ใครๆพึงเข้าใจได้ว่าเป็นผู้ไม่ถึงความพินาศย่อยยับไม่ต้องทำตามประสงค์ของพรานแต่อย่างใด เมื่อนายพรานมาถึงเข้ามันจะหลีกไปได้ตามที่ต้องการดังนี้ ข้อนี้ฉันใด ภิกษุทั้งหลายสมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นก็ฉันนั้นเหมือนกัน เมื่อไม่ติดใจไม่สยบอยู่ไม่เมาหมกอยู่ในกามคุณห้าเหล่านี้แล้วมองเห็นส่วนที่เป็นโทษเป็นผู้รู้แจ่มแจ้งในอุบายเป็นเครื่องออกไปจากทุกข์บริโภคกามคุณทั้งห้าอยู่ ก็เป็นผู้ที่คนทั้งหลายพึงเข้าใจได้อย่างนี้ว่า เป็นผู้ไม่ถึงความพินาศย่อยยับไม่ต้องทำตามประสงค์ของมารผู้ใจบาปแต่อย่างใด ดังนี้ ภิกษุทั้งหลายกามคุณเหล่านี้มีห้าอย่าง ห้าอย่างอะไรบ้างเล่าห้าอย่างคือ รูปที่ได้เห็นด้วยตาเสียงที่ได้ยินด้วยหูกลิ่นที่ได้ดมด้วยจมูกรสที่ได้ลิ้มด้วยลิ้นและโผฏฐัพพะที่ได้สัมผัสด้วยกายอันเป็นสิ่งที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าชอบใจโยนตาให้รักเป็นที่เข้าไปตั้งไว้ซึ่งความใคร่เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจ ภิกษุทั้งหลายกามคุณมีห้าอย่างเหล่านี้แล ผู้ไม่ถูกล่าม ภิกษุทั้งหลาย บรรพชิตรูปใดจะเป็นภิกษุหรือภิกษุณีก็ตาม ตัดเครื่องล่ามทางใจห้าอย่างให้ขาดออกด้วยดีแล้ว คืนวันของบรรพชิตรูปนั้น ย่อมผ่านไปโดยหวังได้แต่ความเจริญในกุศลธรรมทั้งหลายอย่างเดียว หาความเสื่อมไม่ได้ เครื่องล่ามทางใจห้าอย่างที่บรรพชิตรูปนั้นตัดให้ขาดออกด้วยดีแล้วเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ปราศจากความกำหนัดในกามทั้งหลาย ปราศจากความพอใจ ความรัก ความกระหาย ความเร่าร้อน และความทะยานอยากในกามทั้งหลาย ภิกษุใดเป็นดังกล่าวนี้ จิตของภิกษุนั้นย่อมน้อมไป เพื่อความเพียรเป็นเครื่องเผากิเลส เพื่อความเพียรทำให้เนืองเนือง เพื่อความเพียรอันติดต่อเนื่องกัน และเพื่อความเพียรอันเป็นหลักมั่นคง จิตของผู้ใดย่อมน้อมไปในความเพียรดังกล่าวนี้ นั่นแหละเป็นเครื่องล่ามทางใจอย่างที่หนึ่ง ซึ่งเธอตัดให้ขาดออกด้วยดีแล้ว ภิกษุทั้งหลาย อีกอย่างหนึ่ง ภิกษุเป็นผู้ปราศจากความกำหนัดในกาย ละถึง นั่นแหละเป็นเครื่องล่ามทางใจอย่างที่สอง ซึ่งเธอตัดให้ขาดออกด้วยดีแล้ว ภิกษุทั้งหลาย อีกอย่างหนึ่ง ภิกษุเป็นผู้ปราศจากความกำหนัดในรูป นั่นแหละเป็นเครื่องล่ามทางใจอย่างที่สาม ซึ่งเธอตัดให้ขาดออกด้วยดีแล้ว ภิกษุทั้งหลาย อีกอย่างหนึ่ง ภิกษุได้ฉันอาหารเต็มท้องตามประสงค์แล้ว ก็ไม่มัวหาความสุขในการหลับ ไม่หาความสุขในการเอนกายเล่น ไม่หาความสุขในการนอนซบเซาไม่อยากลุกเป็นอยู่ นั่นแหละ เป็นเครื่องล่ามทางใจอย่างที่สี่ ซึ่งเธอตัดให้ขาดออกด้วยดีแล้ว ภิกษุทั้งหลาย อีกอย่างหนึ่ง ภิกษุไม่ประพฤติพรหมจรรย์ โดยตั้งความปรารถนาเพื่อเป็นเทวดาพวกใดพวกหนึ่งว่า เราจักเป็นเทวดาผู้มีศักดาใหญ่ หรือเป็นเทวดาผู้มีศักดาน้อยชนิดใดชนิดหนึ่ง ด้วยศีลนี้ ด้วยวัดนี้ ด้วยตบะนี้ หรือด้วยพรหมจรรย์นี้ ดังนี้ ภิกษุใดเป็นดังกล่าวนี้ จิตของภิกษุนั้นย่อมน้อมไป เพื่อความเพียรเป็นเครื่องเผากิเลส เพื่อความเพียรทำให้เนืองเนือง เพื่อความเพียรอันติดต่อเนื่องกัน และเพื่อความเพียรอันเป็นหลักมั่นคง จิตของผู้ใดย่อมน้อมไปในความเพียรดังกล่าวนี้ นั่นแหละเป็นเครื่องล่ามทางใจอย่างที่ห้า ซึ่งเธอตัดให้ขาดออกด้วยดีแล้ว ภิกษุทั้งหลาย บรรพชิตรูปใดจะเป็นภิกษุหรือภิกษุณีก็ตาม ตัดเครื่องล่ามทางใจห้าอย่างเหล่านี้ให้ขาดออกด้วยดีแล้ว คืนวันของบรรพชิตรูปนั้นย่อมผ่านไป โดยหวังได้แต่ความเจริญในกุศลธรรมทั้งหลายอย่างเดียว หาความเสื่อมมิได้ เช่นเดียวกับคืนวันแห่งดวงจันทร์เวลาข้างขึ้น ดวงจันทร์นั้นโดยสีก็แจ่มกระจ่าง โดยวงกลดก็ใหญ่กว้างออก โดยรัศมีก็เจริญขึ้น โดยขนาดก็ขยายใหญ่ขึ้น ฉันใดก็ฉันนั้นแล มิตรภิกขุ ภิกษุทั้งหลาย มิตรที่เป็นภิกษุที่ประกอบด้วยลักษณะห้าอย่างเหล่านี้ เป็นคนที่ใครๆควรคบ ห้าอย่างอะไรบ้างเล่า ห้าอย่างคือ 1. ภิกษุนั้นไม่ใช้ผู้อื่นให้ทำงาน 2. ภิกษุนั้นไม่ชอบก่ออธิกรณ์ 3. ภิกษุนั้นไม่ทำตนเป็นปฏิปักษ์ต่อเหล่าพระเถระชั้นครูบาอาจารย์ 4. ภิกษุนั้นไม่ชอบเที่ยวไกลๆและไม่มีจุดหมาย 5. ภิกษุนั้นมีความสามารถในการแสดง ในการชี้ชวน ในการปลุกปลอบ ในการเร้าให้เกิดความบันเทิง ด้วยธรรมีกถาตามเวลาอันสมควร ภิกษุทั้งหลาย มิตรที่เป็นภิกษุที่ประกอบด้วยลักษณะห้าอย่างเหล่านี้แล เป็นคนที่ใครๆควรคบแท้ ไม่เป็นโรคชอบเที่ยวเรื่อยเปื่อย ภิกษุทั้งหลาย อานิสงส์ในการอยู่เป็นที่เหล่านี้มีอยู่ห้าอย่าง ห้าอย่างอะไรบ้างเล่า ห้าอย่างคือ 1. เธอย่อมได้บรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุ 2. เธอย่อมไม่เสื่อมจากสิ่งที่บรรลุแล้ว 3. เป็นผู้แตกฉานช่ำชองในบางสิ่งบางอย่างแม้ที่บรรลุแล้ว 4. ไม่เป็นโรคที่ทำชีวิตให้ลำบาก 5. และเป็นคนมีมิตร ภิกษุทั้งหลาย อานิสงส์ในการอยู่เป็นที่มีอยู่ห้าอย่างเหล่านี้แล หมวดที่14จบ